ที่พระพุทธเจ้าตัดสังโย้าสิ้นเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามีที่พระพุทธเจ้าตัดสังโยช้าสิ้นเนี่ยเจ็ดแบบก่อนตายสองแบบและหลังจากตายแล้วห้าแบบในห้าแบบเนี่ยปรินิพานสี่แบบเลยนะแล้วอินทรีย์อ่อนที่สุดคือเป็นอุธทธังโสโตอา,านิทคามีก็คือไปเป็นอานาคามีผู้ละสังโยชธาได้อยู่ในชั้นสุตตาวะาชั้นที่ห้าคือชั้นอา,านิทฐานะ ก็อายุประมาณ5้าร้อยถึงสองหมื่นกับอยู่ในระหว่างนี้เมื่อกายแตกํำรายเนี่ยจะปรินิพานนนี้พวกสี่พวกแรกก็คือเป็นพวกอันตราปรินิพพายีคือปรินิพานในระหว่างถ้าเขาอินทรีย์แก่กล้ามากระหว่างที่สัตว์จะไปยึดจิตดวงใหม่ต่อไปเนี่ยก็จะปรินิพานที่เปลียบเหมือนสะเก็ดไฟที่ของช่างตีเหล็กร้อนพระศาสดาบอกว่าพอตีเหล็กร้อนไปเนี่ยสะเก็ดไฟก็ปลิวไป ระหว่างลอยการอากาศเนี่ยสะเก็ดไฟดับอันนี้จะเรียกอันตราปรนิพายีอีกพวกหนึ่งเป็นอุปาหจจะอินทรีย์อ่อนลงมาอีกก็คือสะเก็ดไฟปลิวตกลงไปกระทบพื้นแล้วก็ดับเนี่ยอุปาหจจะแปลว่ากระทบปนิพายีก็คือปนิพานเมื่อกระทบสัตว์ยึดจิตและจิตไปตั้งในผืนนา,นาในอารมณ์พอตั้งปุ๊บ เข้าใจว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนปล่อยวางปรณณิพันธ์นะอีกพวกหนึ่งก็คืออสังขาระปรณณิพายีก็อยู่ที่ว่าคนก่อนตายเนี่ยเข้าปตมฌานทุติฌานตติฌานเจตฌานได้หรือเปล่าถ้าเข้าได้จะเป็นพวกนี้พวกอสังขาระพวกที่ปริณิพันธ์โดยที่ทําสมาธิได้ตั้งแต่ปตมฌานขึ้นไปอีกพวกหนึ่งเป็นพวกสังขาระปรณนิพายี คือพวกนี้ทําสมาธิไม่ได้แต่อยู่กับลมหายใจได้เข้าออกเข้าออกเห็นการเกิดดับพวกนี้เข้าปฐมฌรญานไม่ได้แต่ก็ปรินิพานอาังคาระเนี่ยเปลวเหมือนสะเก็ดไฟที่ปลิวตกลงไปที่ผืนนานแล้วก่อให้เกิดควันเกิดเปลวไฟลุกไหมกองไม้กองหญ้าหย่อมเล็กๆแล้วก็ดับไปแต่สัสังขาระนี้ก็คือลุกไหมกองหญ้ากองไม้ใหญ่ขึ้นมา แล้วก็ดับคือปริณิพานงนั้นในห้าพวกเนี่ยโอกาสที่จะปรินิพานคือสี่อินทรีย์อ่อนที่สุดเป็นพวกที่ห้าอุตันโสโตอากาาคกนิทคาามีนะอย่างอื่นไม่มีละพอพระพุทธเจ้าบอกว่าใครที่ละสังโยธาไม่ได้จะละได้ใครที่เคยละสังโยธาได้แล้วจะได้อารหันเลยนะอันนี้ก็คืออนนิสงส์งของการได้ยินได้ฟังคำตถาคตนะก่อนสิ้นชีวิต หรือการใคร่ควรเนื้อความแห่งธรรมะในกาลอันคุณได้ยินได้ฟังเนี่ยนะก็คือได้ฟังต่อหน้าพระศาสดาโดยตรงตอนนี้เราไม่มีโอกาสเจอพระศาสดาแล้วท่านปรินิพานแล้วข้อหนึ่งก็จบไปข้อที่สองคือเขาไม่ได้เห็นตถา,าคตแต่ได้เห็นสาวกของตถา,าคตสาวกของตถา,าคตแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามใน่้มกลางงามในที่สุด ประกาศพรมาจารย์พร้อมทั้งอัฏฐาปัญชนะบริสุทธิ์บริรบรูรณ์ดีแล้วสิน้นเะชิงสังโยชน้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิน้นเดิมสังโยชน้าไม่สิ้นคือปุถุชนนั่นเองนะสังโยชน้าเบื้องต่ำนะนะนั้นสังโยชน์เนี่ยมีสิบเบื้องสูงห้าเบื้องต่ำห้าเบื้องต่ำยังละไม่ได้ก็คือมีเต็มครบสิบก็คือปุถุชนนั่นเองนะก็สามารถที่จะละได้ครึ่งหนึ่งเลยนะ ก็สามารถเป็นอริบุคลได้ถึงขั้นที่สามนะเป็นผู้สิ้นสัโยโห้านะนนี้ก็คืออน,นิสงส์ส่วนข้อที่สามก็คือใครควรเนื้อความแห่งธรรมะในกาละอันควรนะนั้นคำของตถาคตเขาสามารถทรงจำได้ละลึกได้ช่วงใกล้ตายแล้วก็ใครควรเนื้อความแห่งธรรมะนั้นนะเราต้องปฏิจจสมุปบาทเข้าไปเนี่ยนะ ตัวคนใกล้ตายก็จะเอาไปไข้ควนละนะกำลังตอนนี้ก็เยอะแต่ถ้าเขาไม่ได้ยินได้ฟังแต่เขาเคยทรงจําได้มาก่อนแล้วเขาระลึกได้แล้วเขาลลไขาร้วรวนตรงนี้ก็ทําให้เขาหลุดพ้นได้ซึ่งข้อที่สามเนี่ยเป็นการพึ่งตนเองไม่ต้องพึ่งคนอื่นที่มาคอยอ่านให้ฟังนะหรือมาเปิดลําโพงให้ฟัง นี่ถ้าเราพึ่งตนเองได้เนี่ยก็คือจะดีที่สุดเราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ตายในห้องน้ําตายในห้องนอนนอนบนเตียงหลับตายตื่นเช้ามาญาติพี่น้องก็ยังไม่รู้นตายกลางถนนเครื่องบินระเบิดเครื่องบินตกนะรถชนไม่มีโอกาสที่ใครจะมาเปิดให้เราฟังแล้วเราก็เลือกเวลาตายไม่ได้ด้วยนดังนั้น เราก็เลยพยายามให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยทรงจำให้ได้ปฏิจจสุวรรณแห่งการใคร่ควรเนื้อความแห่งธรรมคืออะไรอะไรคือธรรมอันเป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือการใคร่ควรธรรมพระองค์บอกการทรงจำเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการใคร่ควรธรรม ถ้าการทรงจําไม่มีการใค่ควรทาจะไม่มีไม่เกิดขึ้นดังนั้นเราจะเห็นได้ที่เห็นแน่ๆคือสองแง่มุมแง่มุมหนึ่งเนี่ยเราเคยใคร่รควรธรรมะกันแต่เป็นการใค่าควรแบบปรุงแต่งซึ่งจริงๆแล้วถ้าดูปฏิจจสุบัติแห่งการใค่าควรธรรมเนี่ยมันเกิดมาจากการทรงจําและการทรงจําเกิดมาจากการฝัง ดังนั้นการฟังธรรมพระองค์จึงตรัสว่าเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการทรงจําการทรงจําเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการใคร้ควรทมการใคร้ควรทมเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการที่ทมทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์นะฉันทะจึงจะเกิดขึ้นอมนี้ฉันทะความพอใจความศรัทธาจะเกิดขึ้นตามมาอันนี้เป็นความพอใจเป็นศรัทธาที่ลึกซึ้งขึ้นละปราณีตขึ้นละละเอียดขึ้น ไม่ใช่ศรัทธาแบบฉาบฉ่วยได้ยินเขาฟังมาโอ้พิกุลูกนี้เก่งอา้าวแห่กันมาไม่ใช่แค่นั้นนะหรือเห็นแค่ภาพโอ้เขา,เาสงบเรียบร้อยดีน่าศรัทธาไม่ใช่แค่นั้นละเป็นการได้ฟังเนื้อธรรมละแล้วเอามาใคร่ควรละแล้วเห็นจริงตามนั้นนี่เป็นศรัทธาสูงขึ้นอีกระดับหนึ่งและถ้าศรัทธาช่วงนี้เกิดช่วงนี้ใคร่ควรตรงนี้ในเวลาใกล้ตายสังโย้าสิน้น นี่นี่เป็นอนิสงค์ของการเสพครบอนุสาสนีปฏิหาร